สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ มาพบกับเฮียหมาพาล้มโต๊ะเช่นเคยครับ วันนี้วันที่ 14 กันยายน 2566 ครับ เรายังอยู่กันที่ทัศนฟุตบอลดีๆ แบบนี้ทุกๆวันเช่นเคยครับเฮียหมายังคงคัดเน้นๆมาฝาก 5 คู่เหมือนเดิมครับ และมีตัวทีเด็ดประจำวันมาฝาก 3 ตัวเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ฟุตบอลลีกรองๆนะครับลีกเล็กๆนะครับ เรามีทั้งฟุตบอลอาร์เจนตินาพรีเมียร์ดิวิชั่นนะครับ มีทั้งฟุตบอลทางด้านของลีกโคลัมเบีย และมีฟุตบอลบราซิลซีเรียเอนั่นเองครับ รวมทั้งหมด 5 คู่เช่นเคยนะครับ ก่อนจะพบเจอทั้ง 5 คู่ครับเพื่อนๆครับ ขอสรุปผลประกอบการเมื่อคืนสักเล็กน้อยครับ เมื่อคืนก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ดูไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางเลยครับ คู่แรกครับบาลาทาวพบกับเดอะนิวเซนครับเฮียให้เชียร์เดอะนิวเซนทีมเยือนนะครับแฮนดิแคปมาตั้ง 1.25 ครับคู่ที่จบที่ 0-0 นะครับเราเสียไปครับ คู่ที่ 2 กิมนาเซียลาปาต้าพบกับเบเลสซาฟิลครับคู่นี้เฮียให้เชียร์กิมนาเซียลาปาต้านะสรุปคู่นี้กินนะครับกิมนาเซียลาปาต้าชนะได้ 2-1 ครับ คู่ที่ 3 ครับเดปอร์ติโวเปเรล่าพบกับเดปอร์ติโวปาสโตครับคู่นี้เฮียให้เชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างปาสโตนะครับสรุปเจ้าบ้านเดปอร์ติโวเปเรล่าชนะได้ 2-1 ครับเสียอีก1ตัวครับ คู่ที่ 4 ครับโบยาก้าชิโก้พบกับอินดิเพนเดนเต้ครับคู่นี้จบที่1-1นะครับก็เจ้าๆไปนะครับแฮนดิแคปไม่ได้มานะครับคู่นี้เสมอๆนะครับและคู่สุดท้ายครับซาเมนโตพบกับเซนทรัลโคโดบาครับ เฮียให้เชียร์ไปที่ทีมเจ้าบ้านนะครับอย่างซาเมนโตนะครับสรุปว่าทีมเยือนบุกมาเอาชนะได้นะครับเซนทรัลโคโดบาบุกมาเอาชนะที่ 1-0 ครับคู่นี้เราเสียอีก1ตัวนะครับจบที่กิน 1 เสมอ 1 และเสียไป 3 นั่นเองครับเดี๋ยววันนี้ขอแก้มือสักหน่อยละกันนะครับ เพื่อนๆครับก่อนจะพบเจอกับทั้ง 5 คู่นี้ครับเพื่อนๆท่านใดครับสนใจมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราครับซึ่งจะมีทีเด็ดเพิ่มเติมสุด exclusive นะครับส่งให้เพื่อนๆในทุกๆวันนั่นเองครับฝากเพื่อนๆครับ add ไลน์มาเป็นเพื่อนกันครับที่ @zzx4 ครับย้ำอีกสักหนึ่งครั้งนะครับที่ @zzx4 ครับหรือว่าสแกน QR Code ที่ให้ไว้นะครับในนั้นยังมีอะไรดีๆรอเพื่อนๆอีกมากมายทีเดียวนะครับฝากติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เรามาว่ากันที่ 5 คู่วันนี้ครับเพื่อนๆครับ 5 คู่วันนี้ไล่เรียงเวลากันเลยนะครับคู่แรกนะครับแข่งตอน 4:30 นะครับเป็นฟุตบอลโคลัมเบียดิวิชั่น 1 นั่นเองนะครับคู่แรกนะครับคู่ระหว่างทางด้านของดีปอเตสโตลิมาพบกับดีอินดิเพนเดนเต้นั่นเองนะครับ ไปดูความพร้อมของทั้ง2ทีมแล้วกันนะครับในสภาพตัวผู้เล่นครับทางด้านของโตลิมาเจ้าบ้านนะครับก็ดูว่าตัวผู้เล่นหลักๆยังอยู่กันพร้อมนะครับหน้าเป้ายังฝากความหวังมาที่เดียโก้โมเรโนเช่นเคยนะครับในขณะที่ทีมเยือนอย่างอินดิเพนเดนเต้ครับฟอร์มแกร่งพอสมควรเลยทีเดียวนะครับหลังๆครับใช้ตัวผู้เล่นเดิมๆนะครับศูนย์หน้าในแนวหน้ายังคงเป็นทางด้านของโจคินโรเมโรเช่นเคยนะครับ ตารางคะแนนปัจจุบันของคู่นี้ครับเพื่อนๆครับดีปอเตสโตลิมาเจ้าบ้านเนี่ยปัจจุบันอยู่ในอันดับที่ 17 นะครับเล่นเกมลีกมาแล้ว 9 เกมครับชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ไป 4 นะครับมี 9 คะแนนในขณะที่อินดิเพนเดนเต้ครับ อยู่ในอันดับที่ 2 รองจ่าฝูงนะครับเล่นเกมลีกมาแล้ว 10 เกมชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ไป 1 นะครับมี 19 คะแนนครับฟอร์มสวนทางพอสมควรครับ คู่นี้นะครับพบเจอกันมาใน 10 เกมล่าสุดค่อนข้างสูสีครับโตลิมานะครับเจ้าบ้านชนะได้ 3 ครับเสมอกัน 5 และเป็นทีมเยือนอย่างอินดิเพนเดนเต้เมเดลินชนะได้บ้าง 2 เกม ผลงาน 6 นัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีมครับ 6 เกมล่าสุดของโตลิมาครับชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้ไป 2 ครับในขณะที่อินดิเพนเดนเต้เมเดลินครับ 6 เกมล่าสุดของเขาชนะ 2 เสมอ 3 และแพ้ไป 1 ครับฟอร์มหลังๆค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยทีเดียวนะครับแฮนดิแคปคู่นี้ครับเพื่อนๆครับแฮนดิแคปมาที่ทางด้านของเจ้าบ้านนะครับทางด้านโตลิมามาที่ 0.25 นะครับถือว่าน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าโตลิมาฟอร์มปัจจุบันเนี่ยดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับอันดับ 17 ของตารางแต่แฮนดิแคปยังมา 0.25 นะครับในขณะที่อินดิเพนเดนเต้ทีมเยือนน่ะดูแข็งแกร่งประมาณเลยทีเดียวนะครับและเกมนี้มาเยือนก็จริงแต่ได้แฮนดิแคปไป 0.25 นะครับถือว่าน่าสนใจครับเพื่อนๆครับคู่นี้ถ้าเทียบฟอร์มปัจจุบันกันแล้วอินดิเพนเดนเต้ดูดีกว่าเยอะเลยครับโตลิมายังแกว่งพอสมควรนะครับยังดูว่าไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่ เกมนี้ในเมื่อทีมเยือนอย่างอินดิเพนเดนเต้ได้แฮนดิแคปมาด้วยที่ 0.25 ครับขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างอินดิเพนเดนเต้ดีกว่าครับมั่นใจว่าเสมอเป็นอย่างน้อยแล้วกันครับสำหรับอินดิเพนเดนเต้นะครับ แล้วก็ขอมองอินดิเพนเดนเต้เนี่ยเป็นตัวทีเด็ดประจำวันตัวแรกเลยครับมั่นใจว่าเสมอไม่พอครับมีโอกาสบุกมาเอาชนะได้เช่นเดียวกันนะครับ ไปดูกันที่คู่ที่ 2 ครับบราซิลซีเรียเอนั่นเองครับตี 5ตรงครับฟอร์ตาเลซ่าพบกับโครินเทียนส์นั่นเองครับ ความพร้อมทั้งทีมถือว่าพร้อมทั้งคู่นะครับฟอร์ตาเลซ่าเนี่ยเป็นทีมที่เล่นเกมรุกได้สะเดาอยู่แล้วครับหน้าตัวเป้ายังคงเป็นทางด้านของฮัวมาตินลูเชโลเช่นเคยนะครับในขณะที่โครินเทียนส์ครับ 4-3-3 ของเขาครับเล่นระบบเล่นเกมรุกเต็มสูบนะครับริมเส้นฝั่งขวาใช้ทางด้านของยูรีอัลเบโตนะครับริมเส้นฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นเวสซี่กัสซาวาครับหน้าเป้ายังคงเป็นทางด้านของอาร์มันโดโบโซเช่นเคยนะครับถือว่าคู่นี้เล่นเกมรุกกันสะเดาเลยทีเดียวครับแลกหมัดกันสนุกแน่นอนครับเกมนี้นะครับ อันดับตารางคะแนนปัจจุบันครับฟอร์ตาเลซ่าปัจจุบันอยู่ในอันดับที่ 8 ของลีกครับเล่นเกมลีกมาแล้ว 22 เกมครับชนะ 9 เสมอ 5 แพ้ไป 8 มี 32 คะแนนครับในขณะที่คอรินเทียนส์ครับปัจจุบันอยู่ในอันดับที่ 13 ครับเล่นเกมลีกมาแล้ว 21 เกมชนะ 6 เสมอ 8 แพ้ไป 7 ครับมี 26 คะแนน คู่นี้พบเจอกันมา 10 เกมล่าสุดสถิติโครินเทียนดูดีกว่านะครับทีมเยือนโครินเทียนชนะไป 5 ครับเสมอกัน 3 ฟอร์ตาเลซ่าชนะได้บ้างเพียงแค่ 2 เกมครับ ผลงาน 6 นัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับฟอร์ตาเลซ่าครับสุดยอดเลยทีเดียวครับ 6 เกมล่าสุดของเขาชนะ 5 แพ้ไป 1 นะครับอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมครับในขณะที่คอรินเทียนส์ครับ 6 เกมล่าสุดของเขาชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ไป 2 นะครับฟอร์มค่อนข้างสวนทางกันประมาณเลยทีเดียวแฮนดิแคปอยู่ที่เจ้าบ้านฟอร์ตาเลซ่า 0.75 ครับเพื่อนๆครับเป็น 0.75 ที่กำลังน่ารักน่าลุ้นเลยทีเดียวครับถ้าเทียบฟอร์มปัจจุบันถ้าเทียบผลงานการพบเจอกันมาหรือถ้าเทียมฟอร์มหลังๆเนี่ยฟอร์ตาเลซ่าดูดีกว่าประมาณเลยทีเดียวนะครับในบ้านก็ค่อนข้างแข็งแกร่งครับในขณะที่โครินเทียนส์ออกมาเป็นทีมเยือนดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ไปรู้ดีกว่าว่าสกอร์จะไปจบที่เจ้าไหนครับแต่เฮียมองว่าขาดอย่างต่ำๆเนี่ยเกิน 1 ประตูอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างฟอร์ตาเลซ่าครับและมองฟอร์ตาเลซ่าเป็นตัวทีเด็ดประจำวันตัวที่ 2 ด้วยนะครับ ไปที่คู่ที่3ครับยังคงอยู่กันที่บราซิลซีเอครับตี 5ตรงเช่นกันนะครับซานโตสพบกับครูไซโลนั่นเองครับความพร้อมทั้งสองทีมพร้อมทั้งคู่นะครับซานโตสเนี่ยทีมยักษ์หลักนะครับพักหลังๆฟอร์มดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่หลังๆดูแรงมาเลยทีเดียวครับหน้าเป้ายังคงเป็นทางด้านของมาคอสอัลเมดาเช่นเคยครับในขณะที่ครูไซโลครับ 4-2-3-1 ระบบการเล่นของเขาอ่ะหน้าเป้ายังคงฝากความหวังที่ราฟาเอลปาปาชิโอเช่นเคยนะครับ ตารางคะแนนปัจจุบันครับซานโตสเจ้าบ้านนะครับอยู่ในอันดับที่17ครับฤดูกาลนี้เล่นมาแล้ว22เกมชนะ5เสมอ6แพ้ไป11ครับมี21คะแนนในขณะที่ครูไซโลครับอันดับปัจจุบันอันดับที่12ครับเล่นมาแล้ว22เกมชนะ6เสมอ8และแพ้ไป8นะครับมี26คะแนนครับคู่นี้อันดับต่างกันประมาณนึงนะครับคู่นี้พบเจอกันมา10เกมล่าสุดครูไซโลทำได้ดีกว่าชนะไปถึง6ครับเสมอกัน2ซานโตสเจ้าบ้านเอาชนะได้บ้าง2เกมครับ ผลงาน6เกมล่าสุดของทั้ง2ทีมครับซานโตสดู drop ไปพอสมควรเลยทีเดียวนะครับชนะ1เสมอ1แพ้ไปถึง4ครับ2เกมลีกล่าสุดเนี่ยแพ้มานะครับแต่เขาก็แพ้ทีมแกร่งอย่างแอตมิเนโรกับอเมริกา MG นั่นเองครับในขณะที่ครูไซโลครับ6เกมล่าสุดของเขาครับไม่ชนะใครนะครับ drop ไปเหมือนกันครับหลังๆครับเสมอ4แพ้ไป2ครับถือว่าฟอร์มหลังๆเนี่ยดูว่าค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยทีเดียวนะครับแฮนดิแคปมาที่เสมอเสมอ 0-0 ครับเพื่อนๆครับกลมๆเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆครับคู่เนี้ยจุดน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวครับเหมือนกับว่าฟุตบอล3หน้าเหมือนกันครับใส่ทียามพบเจอกันมาคูเซโลทำได้ดีกว่าครับแต่ซานโตสก็เป็นทีมที่เล่นในบ้านที่แข็งแกร่งเหลือเกินนะครับฤดูกาลนี้ครับในขณะที่คูไซโลออกมาเป็นทีมเยือนดูไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ขอซื้อใจความเป็นเจ้าบ้านของซานโตสละกันครับมองสเต็ปแรกครับว่าซานโตสไม่น่าจะถึงกับแพ้คาบ้านนะครับเพื่อนๆครับเต็มที่ก็เสมอครับเพราะนั้นขอเชียร์ซานโตสดีกว่าครับเผื่อว่าจะมีผลชนะสักหนึ่งทีมเนี่ยขอมีใจให้กับซานโตสเจ้าบ้านนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ขออยู่ที่ซานโตสเจ้าบ้านแล้วกันนะครับ ไปที่คู่ที่4ครับไปกันที่อาร์เจนตินาพรีเมียร์ดิวิชั่นกันบ้างครับตี 5ตรงนะครับ CA พราเทนเซ่พบกับลานุสครับสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมถือว่าพร้อมครับพราเทนเซ่เนี่ยเป็นทีมที่เล่นเกมแดนกลางได้ค่อนข้างเหนียวแน่นเลยทีเดียวว่าคุมจังหวะเกมได้ค่อนข้างดีครับหน้าเป้ายังคงเป็นทางด้านของมาเตโอคาซากิล่าเช่นเคยนะครับในขณะที่ลานุสครับหลังๆฟอร์มแรงต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับตัวผู้เล่นหลักๆเขาอยู่กันครบครับระบบ 4-4-2 การเล่นของเขาเนี่ยคู่หน้ายังคงฝากความหวังไว้ที่โจนาธานทอเรสยืนกับทางด้านของเลอันโดดีอาร์เช่นเคยนะครับไปดูผลงานปัจจุบันกันสักหน่อยแล้วกันครับ CA พลาเทนเซ่ครับปัจจุบันอยู่ในอันดับที่17ของลีกนั่นเองนะครับเล่นเกมลีกมาแล้ว27เกมครับชนะ9เสมอ7แพ้ไป11นะครับมี34คะแนนครับในขณะที่ทีมเยือนอย่างลานุสครับปัจจุบันอันดับที่4ของตารางนะครับเล่นมาแล้ว27เกมชนะ12เสมอ9แพ้ไป6นะครับมี45คะแนน คู่นี้พบเจอกันมาถูกบันทึกไว้3เกมนะครับเสมอกัน2เกมครับและเป็นทางด้านของลานุสเอาชนะได้ในเกมล่าสุดมานั่นเองนะครับ ผลงาน 6 เกมล่าสุดของทั้ง 2 ทีมครับพราเทนเซ่ครับ 6 เกมล่าสุดไม่ชนะใครเลยครับเสมอ 3 แพ้ไป 3 drop พอสมควรครับในขณะที่ลานุส 6 เกมล่าสุดของเขาชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ไป 4 ครับคู่นี้ดูว่าฟอร์ม ตกกันอยู่อย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวครับมาพบเจอกันครับมาลองดูว่าทีมไหน จะฟื้นก่อนแล้วกันนะครับ แฮนดิแคปเสมอเสมอเลยครับ 0-0 ครับไม่ได้เปิดมาให้ฝั่งไหนได้เปรียบนะครับเพื่อนๆครับคู่นี้ก็น่าสนใจเหมือนกันครับแน่นอนครับลานุสก่อนหน้านี้ฟอร์มดีเลยทีเดียวนะครับเขาเคยขึ้นไปถึงอันดับ 2 ตารางมาแล้วนะครับขึ้นไปถึงรองจ่าฝูงแล้วครับแต่หลังๆ drop ครับตกลงมาอยู่อันดับที่ 4 ในขณะที่ CA พาเรนเซ่ครับอยู่ในบ้านก็จริงแต่เกมนี้ดูไม่ได้เปรียบเลยครับเพราะฟอร์มหลังๆดูไม่ดีเท่าไหร่ครับอยู่ที่ว่าทิศทางจะออกไปทางไหนครับเพื่อนๆครับแต่ให้เทียบกับกระดูกขุมกำลังนะเนี่ยลานุสทีมเยือนยังดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นแอบมีใจให้กับลานุสครับเพื่อนๆครับมองว่าลานุสไม่ถึงกับแพ้เกมนี้นะครับและมีโอกาสเอาชนะได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับแฮนดิแคปไม่มาฝั่งไหนขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างลานุสแล้วกันนะครับ ไปที่คู่ปิดท้ายครับ ตี 5:45 นาทีครับอากิลาสโดลาลาสพบกับยูเนียนแมกดาเลนานั่นเองครับความพร้อมของทั้งสองทีมพร้อมทั้งคู่ครับทางด้านเจ้าบ้านอย่างทางด้านของโดโลลาสเนี่ยจะถือว่าพร้อมเลยทีเดียวนะครับหลังๆฟอร์มแรงอย่างต่อเนื่องนะครับตัวผู้เล่นหลักๆนะครับศูนย์หน้าตัวเป้าอย่างด้านของมาโกเปเรสมูรินโญ่ยังทูนยืนคุมค้ำหน้าให้เช่นเคยนะครับในขณะที่ทีมเยือนอย่างทางด้านของยูเนียนแมกดาเลนาครับก็ถือว่าพร้อมพอสมควรเลยทีเดียวครับศูนย์หน้ายังคงฝากความหวังมาที่กุสตาโว ตอเลสโกสโตเช่นเคยนะครับ ผลงานปัจจุบันของทั้ง2ทีมครับเจ้าบ้านอย่างอากิลาสโดลาลาสขึ้นไปอยู่จ่าฝูงแล้วครับเล่นเกมลีกมาแล้ว9เกมครับชนะ5เสมอ4ไม่แพ้ใครครับเก็บไป19คะแนนฟอร์มยอดเยี่ยมมากๆครับในขณะที่ยูเนียนแมกดาเลนาครับอันดับ9ของลีกครับเล่นมาแล้ว10เกมชนะ3เสมอ5แพ้ไป2นะครับเก็บไป14คะแนนครับ จากผลงานการพบเจอกันมาคู่นี้นะครับบันทึกไว้เป็น5เกมนะครับเป็นทีมเยือนทำได้ดีกว่าครับแมกดาเลนาชนะไปถึง3ครับเสมอ1และโดลาลาสชนะได้บ้างเพียงแค่1เกม ผลงาน6นัดล่าสุดของทั้ง2ทีมนะครับ6เกมล่าสุดของอากีลาสโดลาลาสครับ ชนะ3เสมอ3ไม่แพ้ใครครับอยู่ในฟอร์มที่ดีครับในขณะที่แมกดาเลนาครับ6เกมล่าสุดของเขาชนะ3เสมอ2แพ้ไป1ก็ถือว่าพอใช้ได้เลยทีเดียวครับมีเกมลีกล่าสุดแค่นั้นนะครับที่บุกไปโดนแอตเลติโกจูเนียร์ถล่มไปถึง1-7ครับหลุดฟอร์มไปพอสมควรทีเดียวนะครับแฮนดิแคปครับอยู่ที่เจ้าบ้านอย่างอากิลาโดโลลาส 0.75 ครับมีขยับไปที่1ด้วยนะครับเดี๋ยวอยู่ทิศทางน้ำอีกหนึ่งทีแล้วกันครับเพื่อนๆเจอทิศทางไหนครับเพื่อนๆครับคู่นี้หลังๆฟอร์มแรงด้วยกันมาทั้งคู่นะครับแต่ว่ายูเนียนแมกดาเลนาเพิ่งจะแรงขึ้นมานะครับตอนแรก drop ไปครับในขณะที่อากิลาสโดลาลาสฟอร์มค่อนข้างสม่ำเสมอครับแข็งแกร่งอยู่อย่างต่อเนื่องแล้วเกมนี้เล่นในบ้านด้วยถือว่าอยู่ในบ้านของเขานะถือว่าร้อนแรงเลยทีเดียวนะครับเล่นมาแล้ว5เกมชนะถึง4เกมครับเพื่อนๆครับบทไปปลายๆแล้วจะเป็นทีมของโดโลลาสนะครับเขาได้เปรียบนะครับฟอร์มดูว่าจะจูนกันติดแล้วในขณะที่ยูเนียนแมกดาเลนาเนี่ยเพิ่งจะแรงขึ้นมาในช่วงท้ายๆนั่นเองครับขอเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอากิลาสโดโลลาสครับเพื่อนๆครับมั่นใจว่าจะบดเอาชนะทีมเยือนได้อย่างแน่นอนและขาดเกินแฮนดิแคปได้อย่างแน่นอนนะครับและขอมองอากิลาสโดโลลาสเป็นตัวทีเด็ดประจำวันตัวที่3ด้วยนะครับ ครบถ้วนสำหรับวันนี้ครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวขอสรุปอีกสักหนึ่งครั้งนะกันครับว่าทิศทางวันนี้ไปทางไหนแล้วกันนะครับคู่แรกนะครับติปอเตสโตลิมานะครับพบกับทางด้านของอินดิเพนเดนเต้ครับคู่นี้ขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างอินดิเพนเดนเต้นะครับในเมื่อเจ้าบ้านโตลิมาเนี่ยแฮนดิแคปมาที่ 0.25 เนี่ยนะครับเลือกเชียร์ทีมเยือนอินดิเพนเดนเต้อุ่นใจกว่าครับเสมอก็กินหูหนึ่งแล้วครับแต่มีโอกาสบุกมาเอาชนะได้สูงเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นคู่แรกนี้ขอเชียร์ไปที่อินดิเพนเดนเต้ทีมเยือนนะครับและมองอินดิเพนเดนเต้เป็นตัวทีเด็ดประจำวันตัวแรกเลยนะครับ คู่ที่2ครับฟอร์ตาเลซ่าพบกับโครินเทียนส์ครับฟอร์ตาเลซ่าอยู่ในบ้านแข็งแกร่งพอจะไว้ใจได้ครับแฮนดิแคปมาที่ 0.75 กำลังน่าเชียร์ครับเพื่อนๆครับเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างฟอร์ตาเลซ่าได้เลยครับและมองฟอร์ตาเลซ่าเป็นตัวทีเด็ดประจำวันตัวที่2ด้วยนะครับ คู่ที่3ครับซานโตสพบกับคูไซโลครับฟอร์มหลังๆค่อนข้างใกล้เคียงครับแต่ซานโตสอยู่ในบ้านแอบลุ้นแล้วกันครับว่าจะทำผลงานได้ดีครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ขอเชียร์ไปที่ซานโตสเจ้าบ้านครับคู่ที่4ครับ CA ปลาเทนเซ่พบกับลานูสครับแฮนดิแคปก็ไม่มาเลยครับหลังๆฟอร์มลานูสดูจะฝากผีฝากไข้ได้ดีกว่าครับคู่นี้ขอเลือกเชียร์ไปที่ลานูสทีมเยือนนะครับและคู่ปิดท้ายครับทางด้านของอากิลาสโดลาลาสพบกับยูเนียนแมกลาเลนาครับจากฝูงอย่างอากิลาสโดลาลาสในบ้านไว้ใจได้ครับเชียร์ได้เลยครับและมองเป็นตัวทีเด็ดประจำวันตัวที่3ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ครบถ้วนสำหรับวันนี้ครับเพื่อนๆครับก่อนจะจากกันไปนะครับตอนนี้เรามีกลุ่มพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนะรวมทั้งมีทีเด็ดเพิ่มเติมนะครับทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปส่งเพื่อนๆให้ทุกวันเช่นเคยนะครับให้เพื่อนๆครับ add ไลน์มาเป็นเพื่อนกันที่ @zzx4 ครับย้ำอีกสักหนึ่งครั้งนะครับที่ @zzx4 หรือว่าสแกน QR Code ที่ทางเราให้ไว้นะครับในนั้นยังมีอะไรดีๆรอเพื่อนๆอยู่อีกมากมายเลยทีเดียวนะครับฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ครบถ้วนสำหรับวันนี้ครับเพื่อนๆครับขอบคุณเพื่อนๆครับที่ติดตามรับชมรับฟังเฮียหมาพาล้มโต๊ะมาตลอดนะครับเฮียหมาจะมีทัศนฟุตบอลแบบนี้มาฝากเพื่อนๆในทุกๆวันเช่นเคยนะครับเพื่อประกอบเลือกในการเลือกทีมเชียร์ของเพื่อนๆแล้วกันนะครับ วันนี้หมดเวลาของเฮียหมาแล้วครับขอตัวลาไปก่อนนะครับกลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ